ครับสวัสดีครับกำลังทำสีนะครับผมตัวนี้เป็นสีเทานะครับผม สีสวยเลยสีเทา ดูช่างครับประสบการณ์มากกว่าห้าสิบปีครับ กับช่างณเดชน์นะครับผมคนนี้ชื่อณเดชน์นะครับ กำลังทำสีนะครับผมครับสวยๆเลยครับ ตัวนี้เป็นสี่หกสามศูนย์ครับเก่านอกยังไม่เคยใช้งานในเมืองไทยนะครับผมนะฮะ สี่หกสามศูนย์นะครับผม นะครับ ทำสีใหม่ติดใบมีดให้เรียบร้อยครับจะสวยแค่ไหน รอติดตามตอนต่อไปนะครับนะครับสวยๆเกินคันหน้าคาราโลครับเครื่องสามสูบ หกสิบสี่แรงม้านะครับผมหัวฉีดเตี้ยเขาเหวี่ยง สี่จุดสี่ นะครับวันนี้นะครับสวยๆเลยนะครับดูช่างผมครับช่างณเดชน์นะครับประสบการณ์มากกว่าห้าสิบปี นะครับผม สวยๆเลยช่างทำสีครับช่างทำสีนะฮะ ดูหุ่นครับ ช่างทำสีนะครับ จะออกมาสวยแค่ไหนนะครับดูรายละเอียดทุกทุกส่วนนะครับสวยๆเลยเงาวับวับเลยนะฮะกับ สี่หกสามศูนย์ เคบินนะฮะ โอเคครับผม จะสวยแค่ไหนออกมาดูกันนะครับ